และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ หลายคนตั้งตารอมากเลยว่า เมื่อไหร่จะบอกราคาสักทีนะคะ อยากจะรู้แย่แล้วว่าลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่เริ่มต้นกี่ชิ้นนะคะ ต้องลงทุนเยอะไหมนะคะสำหรับโลชั่นบิงซูนะคะสองสูตรนี้นะคะ เริ่มต้นเพียง สองร้อย ชิ้นเท่านั้นนะคะ ในราคาเบ็ดเสร็จ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Maketing Review อีกเช่นเคยนะคะ หากจะพูดถึงครีมหรือโลชั่นทาตัวแล้ว แล้วก็กิฟบอกได้เลยว่าตามท้องตลาดทั่วไปคือจะเหมือนเหมือนหรือคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ น้องนักวิจัยอ่ะเขาก็ได้โจทย์มานะคะว่าอยากจะทำโลชั่นให้แปลกแล้วก็แตกต่างนะคะ แล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้จริงแล้วก็เห็นผลจริงนะคะ ตอบโจทย์ผู้บริโภคนะคะ คนไทยอย่างเรานั่นเองค่ะ ซึ่ง อาร์ แอนด์ ดี อะค่ะ เขาวิจัยแล้วก็พัฒนาสูตรนะคะ ปรับเนื้อครีมนะคะ ให้เนื้อครีมคล้ายกับเกล็ดน้ำแข็งของบิงซูนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาทาแล้วนะคะ จะให้ความเย็นเบาสบายแล้วก็สดชื่นเลยล่ะค่ะ และ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ เขาไม่ได้ทำมาสูตรเดียวนะ เขาทำมาให้ลองถึง สอง สูตรด้วยกันนะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะล้วนมีสรรพคุณที่จะช่วยให้ผิวของเราขาวสว่างกระจ่างใสเรียบเนียนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะที่จะไปทำความรู้จักกันก็คือบิงซูส้มตัวนี้นี่เองค่ะ ซึ่งเขานะคะมีชื่อเต็มๆว่า ORANGE BINGSU ICEZY COOL LOTION ค่ะ ตัวนี้นะคะสารสกัดหลักของเขาอ่ะก็จะมี สอง ตัวด้วยกัน ก็คือส้มแมนดารินนะคะ แล้วก็คาคาดูพัม ซึ่งสารสกัดจากส้มแมนดารินเนี่ยนะคะ เขาเป็นสารสกัดที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมพิเศษนะคะ จะช่วยปรับผิวที่ขรุขระให้กลับมาตึงเรียบ แล้วก็ทำให้ผิวของเราดูเนียนละเอียดนะคะ และที่สำคัญเลยสามารถสร้างผิวใสแล้วก็ผิวโกฉ่ำวาวได้จริงจากภายในเลยล่ะค่ะและสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่นักวิจัยคัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ นักวิจัยอ่ะเลือกสารสกัดจากคาคาดูพัม เพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดที่มีวิตามินซีมากที่สุดในโลก เป็นผลไม้จากประเทศออสเตรเลียนะคะ โดยมีปริมาณวิตามินซีอ่ะมากกว่าส้มถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยนะคะ และเขายังมีคุณสมบัติเป็น antioxidant นะคะ ช่วยปลอบประโลมผิว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ไฮยาลูรอนในชั้นผิวค่ะ ช่วยทำให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นได้ค่ะ และนี่ก็คือผลการทดลองจากการใช้สารสกัดจากคาคาดูพัมค่ะ และอีกสูตรหนึ่งที่ อาร์ แอนด์ ดี ทำออกมานะคะ ก็คือบิงซูพีชนั่นเองค่ะ ตัวนี้คนสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก ซึ่งเขามีชื่อเต็มๆว่าพีชบิงซู Icy Cool Lotion ค่ะ สูตรนี้นะคะก็ตามชื่อเลยสารสกัดหลักของเขาก็ได้มาจากพีชนั่นเองค่ะ แต่ว่า อาร์ แอนด์ ดี อ่ะเขาคัดสรรนะคะ สารสกัดเป็นสารสกัดจากผลอ่อนของลูกพีชเพราะว่าผลอ่อนของลูกพีชอ่ะจะให้ประสิทธิภาพอ่ะดีกว่าเมื่อเทียบกับผลแก่นั่นเองค่ะซึ่งเขาจะมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิว ช่วยให้ผิวตึงกระชับไม่หย่อนคล้อย แล้วก็มีคุณสมบัติที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระที่เกิดจากรังสี ยู วี ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ช่วยให้ผิวเรียบเนียนสุขภาพดีและดูอ่อนเยาว์ค่ะ และนี่นะคะก็คือผลการทดลองที่ได้จากสารสกัดตัวนี้ค่ะ ทั้งสองสูตรนี้นะคะ นอกจากจะมีสารสกัดหลักที่ดีแล้วนะคะ อาร์ แอนด์ ดี อะค่ะ ยังใส่สารสกัดอื่นๆเข้าไปอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี สาม วิตามิน อี อาร์บูติน แครอท ว่านหางจระเข้ เลมอน แล้วก็ไฮยาลูรอนค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างล้ำลึกเลย ช่วยเผยผิวเรียบเนียน คงความอ่อนเยาว์ให้ผิวดูสุขภาพดีนะคะ และช่วยให้ผิวนะคะ แลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติได้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อของเขาใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือเนื้อโลชั่นบิงซูทั้งสองสูตรนะคะ สูตรพีชเขาก็จะเป็นสีพีชนะคะ สูตรส้มก็จะเป็นสีส้มนะคะ ซึ่งกิบะชอบสีของเนื้อของเขามากเลยค่ะ เพราะว่า อาร์ แอนด์ ดี อ่ะเขาทำออกมานะคะ ให้สีอ่ะมีความละมุนนะคะ ไม่ฉูดฉาดเกินไป แล้วก็อย่างที่บอกข้างต้นเลยว่า อาร์ แอนด์ ดี อ่ะเขาอ่ะพยายามวิจัยแล้วก็พัฒนาเนื้อออกมานะคะ ให้คล้ายกับเนื้อบิงซูที่มีความแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่แบบเนียนละเอียดนะคะ ซึ่งกิบอะลองทาดูแล้วนะคะ คือรู้สึกเย็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยรู้สึกเย็นสดชื่นจริงๆเลย ยิ่งแบบอากาศร้อนๆแบบนี้นะ คือทาแล้วแบบเย็นสบายเลยค่ะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้ด้วยนะคะ คือถ้าแบบเราอาบน้ำเสร็จใหม่ๆแล้วมาทาตัวนี้คือบอกเลยว่าแบบฟินมากๆเลยค่ะเอาจริงๆนะกิบว่าตัวนี้หน้าร้อนขายดีมาก เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างเย็นสบายซึมไวแล้วก็ไม่เหนอะหนะ ซึ่งส่วนตัวกิฟเองนะคะ กิฟจะแบบไม่ชอบทาครีมหรือโลชั่นแบบหน้าร้อนเลย เพราะว่ายิ่งทายิ่งเหนียวยิ่งรู้สึกเหนอะหนะนะคะ เวลาร้อนเหงื่อออกนี่คือแบบเหนอะไปทั้งตัวเลย แต่ตัวนี้กิฟบอกเลยว่าสามารถใช้ได้ทุกฤดูเลยค่ะและแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ หลายคนตั้งตารอมากเลยว่าเมื่อไหร่จะบอกราคาสักทีนะคะ อยากจะรู้แย่แล้วว่าลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่เริ่มต้นกี่ชิ้นนะคะ ต้องลงทุนเยอะไหมนะคะสำหรับโลชั่นบิงซูนะคะสองสูตรนี้นะคะ เริ่มต้นเพียง สองร้อย ชิ้นเท่านั้นนะคะ ในราคาเบ็ดเสร็จแล้วนะ ส สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ไม่ต้องลงทุนหลักแสนนะคะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้แล้วค่ะ ซึ่งบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็จะได้บรรจุภัณฑ์หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หลอดแบบนี้นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็แถมฟรีออกแบบฉลากนะคะ ฟรีจดแจ้งอย.นะคะ จะได้ฉลากหน้าหลัง สอง จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็มียิงล็อตให้ด้วยค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เรายังแถมฟรีภาพและคลิปกระบวนการผลิตแบบนี้ค่ะ ซึ่งภาพและคลิปกระบวนการผลิตตรงนี้นะคะ จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ของเราได้ค่ะว่าสินค้าของเราอ่ะผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะคะ เป็นการเปิดใจลูกค้าในเบื้องต้นก่อนได้ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจทำแบรนด์ แต่เป็นสูตรเฉพาะของเราเอง สูตรเฉพาะของแบรนด์นะคะ ไม่ซ้ำใครนะคะ กิฟก็แนะนำบริการแบบ one stop solution เลยค่ะ เป็นบริการที่ให้ได้มากกว่า one stop service นั่นเองค่ะซึ่งทาง Cream Building นะคะ จะดูแลตั้งแต่การคิดค้นพัฒนาสูตรให้แตกต่าง แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากที่สุดค่ะ โดยเรานะคะจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาทุกๆด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของแบรนด์ การตลาด การวางจำหน่าย การจัดระบบตัวแทนขายนะคะ ดูแลไปจนลูกค้าประสบความสำเร็จเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเลยล่ะค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะกำลังลังเลว่า เอ๊ะ เราจะทำแบรนด์อะไรดีนะทำแบรนด์สินค้าตัวไหนดี ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า เราดูรีวิวมาใช้ดีจริงๆหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็สามารถสั่งซื้อ tester นะคะ ไปลองใช้ก่อนได้นะคะ ชอบตัวไหนแล้วก็ค่อยกลับมาทำแบรนด์ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะสำหรับใครที่อยู่ภาคเหนือนะคะ ก็เข้ามาที่สาขาพิษณุโลกได้เลยค่ะ สามารถเข้ามาทดลองสินค้าก่อนได้ มาลองเนื้อจริงๆ มาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายก่อนได้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะ ก็สามารถเข้าไปที่ออฟฟิศที่กรุงเทพได้นะคะ อยู่เลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ หาง่ายมากๆเลย และถ้าหากมาไม่ถูกจริงๆนะคะ ก็ add ไลน์ด้านล่างตรงนี้มาขอ location กันก่อนได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจะจากกันเหมือนเดิมเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ เนื้อหาดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ